อยู่กับดีเจคิว
นะดีเจ
อยู่กับอีกหนึ่งท่าน
ตอนนี้ก็อยู่กับสาวสวยอีกหนึ่งท่านแล้วนะ
ราชภัฏเทพสตรีนะหัวข้อที่ชื่อว่า
เชื่อไหมครับว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริง
ว่า ยู เอฟ โอ มีอยู่บนโลก
ๆ มีจริงหรือเปล่าครับ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหัวข้อในสัปดาห์นี้
เดี๋ยวเราฟังกันครับ ชื่ออะไรฮะ
น้ำค่ะ
น้องน้ำครับน้องน้ำเชื่อไหมครับว่า ยู เอฟ โอ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยฮะมีอยู่จริง
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรครับ
จากคลิปวิดีโอต่างๆอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ จากแหล่งข่าวอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ แล้วก็ภาพที่เราเคยเห็น
ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วอยากจะเจอเขาไหมอยากจะเจอมนุษย์ต่างดาวไหม
ก็อยากค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้เดินไปแบบเจอแบบจะๆเลยเนี่ยฮะอยากจะพูดอะไรกับเขา
มาทำไม
มาทำไม
เชื่อครับ
เชื่อทำไมถึงเชื่อครับ
เพราะว่าแบบเคยมีแบบข่าวออกมาว่า เคยเห็นอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ก็เลยเชื่อ
ใช่
เจอตัวเป็นๆเลย
อืม
คุณอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
แล้วก็บอกว่า
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อเหรอครับทำไมถึงไม่เชื่อครับ
อ๋อไม่เคยเห็นครับ
อ๋อ ไม่เคยเห็นครับ เราอยู่กับคุณเลยครับ
บอมครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณบอมครับคุณบอมเชื่อหรือไม่ครับว่าตอนนี้เนี่ย ในโลกของเรามี ยู เอฟ โอ อยู่จริง
เชื่อครับ
ทำไมคุณถึงเชื่อครับ
อ๋อเคยมาจอดหลังบ้านผมครับ เคยมาจอดหลังบ้านผมครับ
มนุษย์ต่างดาว มีจริง ๆ หรือเปล่าครับ
คิดว่าน่าจะมีนะ
ทำไมถึงคิดว่ามีฮะ
ก็ดูดูไปแล้วดูหนังมากเปล่าก็ไม่รู้แต่คิดว่ามี
อยากเจอไหม
ถ้าน่ากลัวก็ไม่เอา
ได้เจอตัวเป็นขึ้นมา จะคุยอะไรเขาจะถามอะไรเขาหรือว่าจะพูดอะไรกับเขา
พี่อยากจะรู้ว่ามาโลกอะร้อนปะมาโลกอะร้อนปะ
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็ฟังฟังเขามาเขาบอกว่ามี
น่าจะมีเหรอเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเคยเห็นแสงเวลากลางคืน
เคยเห็นแสงด้วยเหรอฮะ แสงสีอะไรครับ
เขียวสีแดงอะไร
กระสือป่ะครับพี่ เดินไปเจอเลยพี่จะพูดอะไรกับเขาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เจมส์ครับ
คุณเจมส์เชื่อหรือไม่ว่ามี ยู เอฟ โอ อยู่บนโลกนี้จริงๆ
เชื่อ
อ๋อเชื่อครับทำไมถึงเชื่อครับ
ก็จากหลักฐานทางอินเทอร์เน็ตข่าวต่างๆ ก็ดูแล้วก็น่าจะมีมูลความจริง
มันมาโลกเราจริงๆแล้วเราได้มีโอกาสที่จะได้เจอเขาเลย เราอยากจะพูดอะไรกับเขาสักประโยคนึงกับ ยู เอฟ โอ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เชื่อครับ จาก
เชื่อ
จากแหล่งข่าวหลายๆแหล่ง
ถ้าเราได้มีโอกาสเจออย่างเงี้ยมนุษย์ต่างดาว ตัวเป็นๆเลยกระทบไหล่กันเลยเราอยากจะพูดอะไรกับเขาสักหนึ่งประโยค
สวยจัง สวยจัง
ตอนนี้นี่นะฮะอยู่กับสาวสวยหนึ่งท่านแล้วครับ แล้วก็เด็กน้อยที่น่ารักมากๆเลยนะฮะ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
คุณป้าอัญจา
คุณป้าอันเนี่ย
โอ้จากแค่คุณพี่
คุณพี่ก็ได้นะครับ คุณพี่อันครับ
จ้า
คุณพี่อันเชื่อไหมฮะว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีอยู่จริง
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยอยากเจอ
อยากเจอด้วยเชื่อด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้เจอแล้วครับ คุณพี่จะพูดอะไรกับเขา
โอ้โหนี่อยากเจอใช่ไหมฮะต้องการคู่หูค่ะ
คุณบอกเขาว่าอยากได้คู่หู
จ้านั่นคืออยากต้องการมนุษย์ต่างดาวเป็นคู่หูเลยอ่ะ
ไม่เชื่อเท่าไหร่นะ
เพราะอะไรครับ
มันพิสูจน์ไม่ได้อะแล้วก็ไม่มีใครเคยเห็น น้องเคยเห็นหรอ
ไม่เคยครับ
ใช่ไหมล่ะ
ถ้ามีโอกาสได้เจอเนี่ยพี่จะพูดอะไรกับเขาครับ
ขอหวยอ่ะ
บอกว่ามนุษย์ต่างดาวครับ ขอเลขสองตัวได้ไหมพี่เขาจะแทงหวยฮะ
ไม่เชื่อครับ
ทำไมถึงไม่เชื่อครับ
ก็ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
แล้วสมมุติถ้าได้มีโอกาสที่แบบที่จะได้เจออะแล้วสมมติเจอตัวเป็นๆเลยนะ เราอยากจะพูดอะไรกับเขาบ้าง ยู เอฟ โอ
อยากจะโบกให้มันมาจอดแล้วก็พาผมไปด้วยครับ
อยู่กับสามสาวที่สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความเห็นเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะตามมาเลยครับ คุณคิดว่า ยู เอฟ โอ มีจริงหรือเปล่าครับ
คิดว่ามีจริงค่ะ เพราะว่าได้ข่าวมา คิดว่ามันมีอ่ะ แค่นั้นแหละ
อยากจะเห็นไหม
อยากค่ะ
อยากจะเห็นด้วยใช่ไหม ถ้าคุณได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเนี่ยฮะ คุณจะพูดอะไรกับเขา
ก็อยากจะไปเยี่ยมที่บ้านเขาอะค่ะ
บอกขอไปเยี่ยมบ้านหน่อยนะจ๊ะอะไรอย่างงี้อ่ะชื่ออะไรนะครับ
ใช่ ชื่อครีม
ชื่อครีมครับ น้องครีมเชื่อไหมว่า ยู เอฟ โอ มีจริง
เชื่อ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าว่าคือแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าคือเราเชื่อเรื่องนี้ด้วยก็เลยคิดว่ามันมีจริง
ถ้าเจอเขาตัวเป็นๆเนี่ย อยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
อยากบอกว่าพาหนูซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยค่ะ
พาหนูซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะฮะ ยู เอฟ โอ แว้นนะฮะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยครับผม เดี๋ยวถามรายต่อไปกันฮะ ยู เอฟ โอ มีจริงไหมฮะ
มีค่ะ
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าขนาดคนทำหนังในหนังยังคิดว่ามีเลย
เชื่อคนทำหนัง
ใช่ค่ะ
อยากจะเจอไหม
อยาก
ถ้าเจอมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเนี่ยคุณจะพูดอะไรกับเขาครับ
ก็คงพูดว่าทำไมไม่มาให้เจอเร็วกว่านี้จะให้คนมาถามทำไมต้องเยอะแยะ <laughs> มีหรือเปล่า มันจะเล่นตัวทำไม
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอ
ถ้าเจอเขาตัวเป็นๆเดินมาหาคุณเลย คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
อยากไปนอกโลกด้วยจัง
อยากไปนอกโลกด้วยจังครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อครับทำไมถึงไม่เชื่อครับ
ไม่เคยเห็นจริงๆครับ
แล้วถ้าสมมุติคุณเห็นแบบจ่าๆเลยเห็นแบบตัวเป็นๆเลยคุณอยากจะพูดอะไรกับเขา ยู เอฟ โอ อะ
น่ารักครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องโบค่ะ
น้องโบ น้องโบเชื่อไหมว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยในโลกเราอะมีอยู่จริง
ไม่เชื่อเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน
ๆ ไม่เคยเห็นเลยแต่ตามตามเน็ตก็มีแบบว่าเรื่องราวให้ให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะไม่เห็นกับตัว
แล้วอยากจะเจอไหม
อยาก
อยากเจอถ้าถ้าคุณได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเนี่ยฮะ จะพูดอะไรกับเขา
พูดว่าการเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นยังไง ดีไหม ถ้าดีก็อยากเป็นมาก
อยากจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ
ครับอาจารย์เชื่อหรือไม่ครับว่า ยู เอฟ โอ มีอยู่บนโลกนี้จริงครับ
ถ้าถามอาจารย์อาจารย์ก็ต้องตอบว่าอาจารย์ไม่เชื่อ
อ๋อ
ถามว่าถ้าถามว่าไม่เชื่อเพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์เชื่อในสิ่งที่อาจารย์เห็น
อ๋อ
ก็ยังไม่เจอสักที
แล้วถ้าอาจารย์ได้มีโอกาสเจอกับเป็นๆเลย เดินเข้ามาคุยกับเรา อาจารย์อยากจะพูดกับเขาว่าอะไร
อันแรกก็ต้องถามเขาแบบคนไทยว่า ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง แล้วถ้าเกิดว่ายังไงเราก็ค่อยๆถามต่อว่ามาทำอะไร
ชื่อหญิงจ้า
น้องหญิงครับหญิงเชื่อไหมฮะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
เชื่อว่ามีจริง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนูเป็นมนุษย์ต่างดาว
จริงปะเนี่ย เป็นมนุษย์ต่างดาวที่น่ารักมากๆเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้เจอกับเผ่าพันธุ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งบนโลกเนี้ย คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
จะบอกว่าเรารักคุณ
เรารักคุณนะมนุษย์ต่างดาว
Okay.
Baby, we don't have to go far unless you wanna show me a lovely place out of town where you feel most at ease. Well, you are the one that I like. Always will be to let you know the way I feel when you take hold. One single touch from you, I'm gone. Still get the rush when I am alone. I think it is time I let you know.